ครับสวัสดีตอนเช้านะครับมื้อนี้เป็นมื้อวัน อ่าวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันอาทิตย์นะครับยังอีกหลายมื้อเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี วันหวยออกนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่พน้องเฮานะครับมาตาม ลาวพัฒนานะครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับบ่ได้ตามมาโดนแล้วหลังจากนี้นะครับเซียนนาดีสิเริ่มตามตัวเลขแนวทาง ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับเนาะหลังจากแล้ว ภารกิจทางการเกษตรแล้วนะครับแล้วเขาแล้วน้ำแล้วนะครับก็มีเวลาได้ออกทำคลิปแล้วครับ แล้วก็ อาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังนะครับเซียนนาดีก็สินำเสนอมาให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับมื้อนี้ชมบรรยากาศ อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ เบิ่งตะเวนขึ้นนะครับ ตะเวนขึ้นก่อนแล้วค่าขี้ฟ้าแล้วครับบ่เห็นแล้วนะครับ ครับก่อนเราจะไปเบิ่งผลงานใหม่นะครับของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับมาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนนะครับเนาะ ผลหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ ห้าเก้าสองสี่เก้าเก้านะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออกสองสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้ใดโชคผู้ใดมันนำตัวเลขแนวทางลาวพัฒนารอบนี้บ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับส่วนสามตัวบนนะครับออกสี่เก้าเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวบนออกสี่เก้าเก้านะครับ ส่วนเลขล่างออกสองสี่ครับ ครับผลงานใหม่ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรียกออกวันอังคารนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หวยออกวันอังคารนะครับ หวยออกวันอังคารที่ห้านะครับ ห้าธันวานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใกล้ปีใหม่แล้วหาเงินให้พี่ให้น้องเฮา เงินไปใส่ปีใหม่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบวันที่ห้าเนาะครับเนาะ ห้าธันวานะครับ วิ่งลูด สามกับสี่ <coughs> ครับวิ่งลูดสามกับสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดจับคู่ของปู่นะครับเน้นๆให้พี่น้องเฮาสามคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็มีสามสามนะครับ สามสี่นะครับ สี่สี่นะครับเน้นให้พี่น้องเฮาสามคู่ อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเซียนนาดี ครับวิ่งลูดสามกับสี่นะครับเด่นทอกันนะครับ ปู่บ่ได้ ระบุว่าตัวใดมาแรงนะครับเพราะว่าสามกับสี่แค่นั้นนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับส่วนชุดกันเบิ้ลนะครับก็มี เก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์นะครับเป็นตัวร่องนะครับ ครับ เลขรอบนี้สงสัยสีเบิ้ลพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ให้มามีแต่เลขเบิ้ลนะครับ ครับ ถ้าเลขเบิ้ลก็มีเด่นสามสามกับสี่สี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวร่องกับเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ ครับ แสดงว่าสามสี่นี่มานำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่จับคู่ให้นะครับสามสี่สี่สามนะครับ กลับไปพร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เลข ที่จริงนะครับตัวเลขของปู่นะครับกลับมาพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเซียนนาดีมาลง คู่เดียวนะครับเขาก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี ให้กลับเอาพร้อมอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ที่เสนอตัวเลขแนวทางนะครับนำเสนอตัวเลขแนวทางมาให้นะครับในลงพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเอาไปเทียบไปเคียงกันนะครับทุก อาจารย์ทุกสำนักอาจารย์ใดเดินดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปเบิ้งไปเทียบนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ทางภาคอีสานนะครับภาคอีสานอุดรธานีนะครับอากาศบริสุทธิ์ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ตื่นเช้ามากอะ ออกกำลังกายนะครับหดผักหดหยังนะครับหดผักหดหยังเรียบร้อยแล้ว ก็ ทำภารกิจต่อนะครับคือเดินทางออกหาตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้องเฮานะครับหรือว่านำเสนอ ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้องที่ สำนักต่อไปเนาะครับเนาะอาจารย์ต่อไปนะครับเซียนนาดีก็ติดตามตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ บ่ได้ตามพ่อแหล่คนนอนนาโดนแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขานะครับเซียนนาดีเขาไปเบิ่งในคลิปนะครับ ของพ่อแหล่คนนอนนาเขาคือกันนะครับเต็มๆนะครับตรงๆนะครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเด้อ ตามให้พี่น้องเฮาคือเก่าลาวพัฒนาลาวพอแต้มมื้อนี้ บ่ได้ตามโดนหรอกครับค่าย ยาก งานส่วนตัวหลายอย่างนะครับพี่น้องที่ ครับเพิ่งจะเสร็จสิ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคน โชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเอาแคปอีกรอบนึงครับ เอาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับผม หน้าหนาวพี่น้อง เอฟ ซี อากาศเปลี่ยนเริ่ม เริ่มเป็นหวัดเป็นนี่นะครับ รักษาสุขภาพให้ดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮาชมบรรยากาศ เย็นๆยามมื้อเช้านะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญแล้วก็ให้มีโชคมีมัน ให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ รอบนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ